สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ เดี๋ยวนะ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดีช่วงนี้คือแบบผมเจอแบบที่แปลกๆอ่ะ มันแปลกๆนะฮะ มันเหมือนแบบว่ามันไม่ได้ซื้อข้าวซื้อของมาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมลองแมทโก ดูไปแพทแล้วกัน <laughs> ไป วันนี้ฮะ ได้ค้อนมา <laughs> ค้อนมันกระเด็นค้อนมันกระเด็นออกมาเลย เอ้ย ค้อนกระเด็นออกมาเลยฮะ เดี๋ยวนะ มีอะไรน่าเล่นบ้าง มีตาหมาป่า ตาหมาป่า คืองี้ ผมอะอยากจะลองเล่นแส้หนามสายตะเกียง <laughs> แส้หนามสายตะเกียงดูฮะว่าเอ้ยมันจะเร็วมันจะแรงขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวตาหมาป่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อ่ะหยิบอันนี้ออกมาลีโลอันนี้กระทะมา อะไรเนี่ย กล้วยแลกพริก ถ่านกับไฟซื้อมาก่อนฮะ แล้วก็ขายค้อนไปวันนี้เหมือนจะไม่ได้ใช้เขานะลีโลอันนี้ออกมาปุ๊บโล่มาฮะ อะไรเนี่ยแลกกูเบิร์ดเหรอ แต่วันนี้เราอยากจะเล่นแส้ฮะ อยากจะเล่นแส้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแส้ไฟก็ได้ เอาเป็นมานาเติร์ดไหมเอ้ยไม่ใช่ บลัดทอน เอามาปะบัตทอนไป คือวันนี้เราอยากจะเล่นแส้เฉยๆแส้เฉยๆฮะ แต่ แส้ไฟมันก็เป็นอะไรที่ตีเร็วนะฮะ ตีเร็ว ก็อยากจะแบบใส่ถุงมือสักข้างหนึ่งแล้วก็ใส่ ไอ อะไรนะ ใส่ตะเกียงอีกสัก10อะไรเงี้ย <laughs> คือแบบว่าอยากจะเล่นมันๆดูบ้างอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีชุดเกราะไฟเอามาไหม แต่มันดูเลอะๆเนาะเกราะไฟฮะ เดี๋ยวเอาเป็นแส้มาก่อนแล้วกัน ขอให้ได้แส้มาก่อนแล้วกันฮะ ไฟตรงข้ามมีธนูเดียวครับ เรามีอาวุธ2ชิ้น stamina ไม่พอใช้ครับ ไม่พอใช้มี อย่างอื่นอีกเหรอ อันนี้เอามาไม่เดี๋ยว หาของจำเป็นก่อนแล้วกันนะฮะ หาของจำเป็นก่อน กล้วยมานี่1ลูก อันนี้2ลูกครับ ใส่ไปก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1และ2ฮะ อันนี้ใส่พลั่ว อันนี้ใส่ถ่าน รีโล หยิบนี้มาก่อน ซื้อถ่านมาอีกอันหนึ่งโอเค หยิบอันนี้มาฮะ รีโล ใช้ อันนี้ต้องใช้ฮะ เดี๋ยวลืม ซื้อมาก่อนครับ ไปกันต่อฮะ เพราะว่านี่แหละ ไปตรงข้ามครับ มีแต่ช่อง มีอาวุธจุด2ชิ้นนะ แล้วมีช่องเยอะไปหน่อย ปึ๊บตี สำหรับใครที่แบบอยากให้ผมเล่นอะไรนี่สามารถโพสต์มาได้นะฮะ ส่งในช่องความคิดเห็นมาเลยว่าพี่ผมอยากเล่นสายนู่นนี่นั่นนะฮะ เพื่อแบบเราจะมาเล่นสายแปลกๆกันนะฮะ จะได้แบบเฮ้ยแปลกเว้ยเล่นได้ด้วยแรงเฉยอะไรประมาณนี้นะฮะ หรืออะไรที่มันไปไม่ได้นี่ก็ <laughs> จะได้ไม่ฝืนกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวแบบพี่แบบสายนี้ไม่น่าเล่นเลยโคตรฝืนเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ พลิกมา หยิบนี้มา เดี๋ยวผมต้อง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ยากูเบิร์ดต้องใช้ไหม มันมีก็ดีนะ กูเบิร์ดอะ ไม่มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ <laughs> รีโลบลูเบอรี่ต้องใช้ไหม ไม่ใช้ดีกว่าไม่ใช้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอ้ยเดี๋ยว ใช้ต้องใช้ เดี๋ยวผมจะแบบเน้น เดี๋ยวจะพูดอะไรเนี่ยเน้นไปที่แส้นะฮะแต่อาจจะเป็น Friendly Fire มันก็ไม่พ้น Friendly Fire อยู่ดีแหละรีโลแส้มาครับ แส้มาแส้มาแส้มา แส้มาแส้มาอะไรเนี่ยถ่านไฟเก่าแรกโอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะบูชายันอะไรดีบูชายันกระเทียมฮะ บูชายันกระเทียมเดี๋ยวผมต้องการแส้ไฟฮะ wave หน้าเจอกันครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวก็หาตะเกียงได้เลยนี่ wave ที่3ใช่ไหมได้มาแล้วได้มาแล้วฮะเดี๋ยว wave หน้า เราเดี๋ยวครั้งต่อไปใช่ไหมเราจะหาของกันนะไอ ของประจำอาชีพของเปลี่ยน skill อะไรพวกนี้นะฮะเอาแล้วผมไม่ได้ขยับพลั่ว <laughs> ไม่ได้ขยับพลั่วอ่ะไม่เป็นไรครับตี ตีไปก่อนตีไปก่อนมีโล่เรามีเดี๋ยวหาอะไรมา trigger กับกูเบิร์ดนะฮะส่วนดาบ เอามาไหมมันก็ต้องมีดาบไฟสักอันใช่ปะ ใจผมก็ไม่อยากเล่นดาบไฟอ่ะเพราะว่าผมมันไม่มี <laughs> มันไม่มีไอ้นี่ของมาเพิ่มเติมแล้วก็มี Enchant Weapon แล้วก็ Blood Thorn Blood Thorn Bird Thorn Bird อันนี้ขายไป1และ2เอาไงดีอันนี้มีหนาไม่ใช้อันนี้มีหนาไม่ใช้ฮะส่วนอันเนี้ยจะทำให้แบบว่าอาวุธของเราอ่ะ มีโอกาสที่จะ เอามาดีกว่าเลยไม่ต้องพูดละหยิบมาเลยดีกว่าฮะไม่ต้องพูดแล้วเอา พริกเหรอเอาหยิบมารีโล อันนี้ออกมาปุ๊บทานมาอีกฮะแล้วก็อะไรเนี่ยพริกแรกหอยสังรีโลหยิบอันนี้มา1อันนี้มา2ฮะรีโล เวสโซนครับดาบไม้ฮะรีโล หยิบเอามาแซ่ <laughs> เดี๋ยวดิดู <laughs> แซ่ คือแบบอย่างเกลียดเลยอันนี้ขายไปฮะแล้วก็รีโลหาสับปะรดบ้างแล้วฮะ หาสลับปะรดสลับปะรดโอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะอย่าวางไว้ก่อนฮะไปกันต่อครับ standard ครับไปตอนนี้เรามีลูกไฟอ้าวเรามีลูกไฟครบแล้วนี่หว่าแล้วจะบูชาอะไรอ่ะ บูชาอะไรก่อนตี้มี heat ขึ้นมา heat ขึ้นมาเราจะเน้นความเร็วกันแล้วนะฮะเน้นความเร็วแล้วเรามี Enchant Weapon มาใช่ไหมดีเลยฮะ Enchant Weapon มาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็มี Enchant Weapon เหมือนกันแต่ damage เราแรงกว่าฮะ แรงกว่าแล้ว Waystone มาอีกก้อนหนึ่งปุ๊บหยิบมาแล้วก็อันนี้ออกมาปุ๊บอันนี้ไม่ได้ <laughs> ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้อันนี้ป๊อป เอามา รีโล ขออีก Waystone ครบแล้วฮะครบเฉยคือแบบ ของแบบโคตรครบอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1และ2ครับนี้วางไว้ตรงนี้3และ4ฮะวางไว้ก่อนฮะ <laughs> ไปกันต่อครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มาเดี๋ยวเผื่อแบบว่าป๊อปเราจะได้แบบ มีความสามารถในการแบบว่าความเร็วไงเขามีความเร็วครับเขามีความเร็วอยู่แล้วเนาะฝ่ายตรงข้ามมีแส้ฮะเดี๋ยวเราต้องหาสับปะรดแหละ หาสับปะรดก่อน หาสับปะรดก่อนเพราะว่าอะไรเรามีแต่หนามเนี่ยโซ่ไอ้โล่หนามผมก็ลืมคิดไปเนาะผมมีแค่นี้ครับตัวเนี้ยเขาได้1 buff ไปด้วยตี Damage ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมฮะ น่ารักเหมือนเดิม อันนี้ล่ะคาทูลู เดี๋ยวไว้โอกาสแบบว่างๆว่างๆมีโอกาสเล่นนะหยิบอันนี้ออกมาครับ แล้วก็ใส่ถ่าน บูชาอะไรไม่รู้ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวตั้ง6 บาท เดี๋ยวค่อยซื้อกัน ไฟตรงข้ามมามีลิปซอเบตครับ จะว่าไปเราไม่ได้เล่นเลยนะ ลิปซออะลิปซอเบตคาตานะ ช่วงนี้ไม่ได้จับมันเลยฮะ แต่นี่เรากลับมาเข้าสายมาตรฐานของเราอีกแล้วนะ สายมาตรฐานครับ แส้ไฟ <laughs> แส้ไฟ Burning Blade ใส่มาตรฐานเราเลย ใช่ฮะ ใส่มาตรฐาน รีโล เอานี้ออกมาครับ แล้วก็อันนี้มี เกาะเลือดเหรอ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจ อันนี้ไม่เอาแล้วฮะ ขายซื้ออันนี้มา รีโล บูบรี่ครับ แล้วก็กูเบิร์ดอีกตัวหนึ่งปะล่ะ หยิบมาฮะ รีโล มานาออฟครับ เอามาทำไมไม่รู้ แล้วก็รีโล หยิบอันนี้มาอันนึง แล้วก็อันนี้มาอันนึง อันนี้อีกอันนึง อ่ะ หยิบนี้มา อันนี้คือหัวใจ หมดแล้วฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไปไปมามันกูเบิร์ดมันเยอะจัง <laughs> ไปไปมามากูเบิร์ดมันเยอะจัง ฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่า ขายอ่ะ ขายสักตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อน ตะเกียงก่อน ตะเกียงก่อน แต่ตอนนี้ stamina เราไม่พอฮะ กล้วยลูกเดียวไม่พอใช้ แต่ป๊อปอาจจะต้องขายทิ้งนะฮะ ขายทิ้ง ขายทิ้ง heat เราขึ้นเยอะเลยเนี่ย 60 กว่าฮะ หนามเราเหลือฮะ หนามเราเหลือ heat เรามี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อาจจะต้องวางแผนใหม่ กูเบิร์ดตัวนี้ขายทิ้งไปฮะ แล้วก็ ป๊อปขายทิ้งฮะ ขายทิ้ง อันนี้แลกตามมังกรได้ใช่ไหม แลกได้ แลกได้ อันนี้วางไว้นี่ เดี๋ยวเน้นฐานครับ ตัวนี้เน้นฐาน คุณคือทากเราเท่านั้นนะ ทากเท่านั้น ส่วนอันเม็ดนี้ไม่รู้ทำไม เอาใส่ไว้นี้ไว้ก่อน <laughs> ใส่ไว้ก่อน เอาพลิกมาอีกอันนึง รีโล เอานี้ออกมาฮะ ฟินิกอีกตัวหนึ่ง ฟินิกน่าสนใจฮะ เอามาเป็นแผน2เนาะ เป็นแผน2ฮะ รีโล อันนี้มา แน่นครับ แน่น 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 เอานี้มา รีโล อันนี้ใส่ชุดดีกว่ามั้ง อันวางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อน รีโล นี่ฐาน ข้างล่างผมลืมดูไปเลยฮะ เดี๋ยวนะ แลกโกเลมเลยเหรอ แลกโกเลมไปเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจัดของอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อ <laughs> สับปะรดยังมีลูกเดียวอยู่เลย <laughs> ลูกเดียวฮะ ถุงมือมาแล้ว เหลือตะเกียง ถ้าสมมติตะเกียงมานี่ผมว่าจะเอากูเบิร์ดออกนะฮะ <laughs> มองหลายๆอย่างแหละ พยายามแบบว่าบิ้วไปหลายๆทางนะ กูเบิร์ด ไอ้กูเบิร์ดพริก กูเบิร์ดไฟของเรานี่ก็ เขาทำงานได้ดีนะ ทำงานได้ดี ต้องยอมรับ ต้องยอมรับเลย เราตี โอ้โห damage มาแล้ว 100ยังฮะ ตี ยังอยู่ฮะ ยัง 53 อยู่ มา ตะเกียงอยู่ไหนเอ่ย รีโล ตะเกียงอยู่ไหนฮะ ฟินิกนี่เดี๋ยวผมขายทิ้งไปก่อนแล้วกัน เอาบลูเบอรี่มา เอาอันนี้มา รีโล โอ้โห เจาะเกราะมา <laughs> เจาะกรอมาเอาหยิบมาสิครับรออะไรอ่ะหยิบมา หยิบมาหยิบมาเอานี้ออกมารีโล mana orb อีกเม็ดหนึ่งเหรอเอามา วางไว้ฮะรีโล ยัง มันยังไงเนี่ย มันยังไงเอ่ย เดี๋ยววางไปก่อนแล้วกันนะวางไปก่อนนี่วางไว้ตรงนี้ครับ1และ2ฮะกล้วย วางไว้ตรงนี้ไปกันต่อครับ ยังลกอยู่นะฮะยังลกอยู่ยังลกอยู่ เอ้ย อาตี้ ผมยังหาตะเกียงไม่ได้เลยนะสักอันเลยครับยังไม่ได้สักอันเลยแต่เรามีเกาะอยู่นะมีเกาะครับตีเรื่อยๆเลยเกาะมาตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ40 50ครับแวมไพร์มีดีอยู่ฮะดีอยู่ดีอยู่ นี่ไง หยิบอันนี้ออกมาฮะหยิบอันนี้ออกมาลีโล หยิบอันนี้เดี๋ยวนะผมหาอะไรอยู่นะเมื่อกี้ หาอะไรนะมีหนามมีหนามมีหนามเก็บไว้ก่อน เอาอันนี้ออกมาอันนี้คริได้คริได้แต่ไม่เอานะฮะ healing herb ขายไป ขายไปก่อนอันนี้เม็ดฟ้าขายได้ดาบไม้ขายไปอีกลีโล เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะหาตะเกียงใช่ คือแบบอยู่ดีมันก็ลบหายไปจากความทรงจำคือแบบงงมากลีโลเอาอันนี้ออกมาอีกครับบลูเบอรี่มาอีกหนึ่งฮะลีโล ตะเกียงครับอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ได้แต่ตะเกียงไอ้นี่มา oil lamp ฮะ <laughs> ได้แต่ oil lamp มาคือแบบ คือเซ็งอะเซ็งอะตอนนี้หูเดี๋ยว heat มันขึ้นมาอะไรเงี้ยเนี่ย heat มันขึ้นมาแบบรัวมาก50 58 60ฮะ เดี๋ยวนะมันต้องขึ้นทีละหน่อยไม่ใช่เหรอหรือมันติดไอ้นี่ ติดไอ้นี่หรือเปล่าenchant weapon ฮะน่าจะใช่ คือมันแบบไหลขึ้น เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ลืมดู max เลือดเราด้วยนะฮะรีโล อันนี้จะทำให้เราคริตอน heat ที่10 15แต่ไม่เป็นไรฮะไม่เอามาแล้วกันรีโล ถุงมือ ไม่เอา เอานี้มาอีกอ่ะเดี๋ยวผมหยิบวางๆไว้ก่อนนะฮะหยิบวางๆไว้ก่อนแล้วก็รีโลเม็ดใหญ่ <laughs> ชอบจังชอบจังๆฮะเดี๋ยวเอานี้วางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ mana น่าจะพอแหละ สับปะรด2ลูกก็น่าจะพออีกแหละพอฮะพอนี่ heat ขึ้น1 2 1 2 1 2 3มี3ด้วย มี heat ขึ้นมาเร็วขึ้นเร็วขึ้นฝ่ายตรงข้ามก็มีแส้เหมือนกันฮะแต่แส้เราแรงกว่าแรงกว่าหรือเปล่า damage มันยิบย่อยไง เดี๋ยวนะ damage เดี๋ยวเราต้องคุยกันเรื่อง damage นะ ใช่เดี๋ยวเราต้องคุยกันหน่อยนะฮะหยิบ อันนี้ออกมา1ป๊อปล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน reload 1ทีนี่ไงมาแล้วฮะ มาแล้วลูกจ๋าครับไป กันต่อฮะ เดี๋ยวอีกสักพักจัดของใหม่ <laughs> ตอนนี้เรามีตัดเลือดนิดหน่อยนะ ขอมีตัดเลือดแบบกรุ้มกริ่มนะ40 30 70% นะฮะ 70% ฝ่ายตรงข้ามเป็นหอกครับ เป็นหอกปากเข้ามาฮีทเรา45ครับ เราหวดเข้าไป60 60 100กว่า ไอ้100นี่คือของใครอ่ะ100กว่านี่คือแบบของนายใช่ไหม Freddy Fly Freddy Fly ครับ แล้วก็โดนแซ่อีก86ครับ damage ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วฮะ แสดงว่าเราแบบ ไอ้นี่ด้วย ไอ้อาลาดินเราปลุกเสกได้นะฮะ ปลุกเสกได้ อันนี้อีก เอ้ย เม็ดใหญ่ อยากได้นะ อยากได้ อยากได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้แทนครับ mana orb เอาลงมาข้างล่าง อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ reroll หนึ่งที หยิบมาก่อน แล้วก็ mana เอานี้มาอีก สับปะรดอีกลูกหนึ่งปะล่ะ หยิบมาก่อนฮะ หยิบมาก่อน reroll หยิบอันนี้ออกมาตะเกียงแรกอะไรเนี่ย แรกมงกุฎเลยเหรอ อันนี้จะทำให้ตีเร็วขึ้น ก็ดี เอาวางไว้ก่อน ไม่ดี เอาวางไว้นี่ หรือว่ารวมก่อน รวมกันไว้ก่อนดีกว่าฮะ แล้วก็อันนี้น่าสนใจ reroll นี่ตะเกียงอีกอันนึงฮะ ตะเกียงกับบลูเบอรี่ แล้วมีชีสด้วย <laughs> มีชีสด้วย อันนี้ออกมาครับ ซื้อแบบว่าสนองนี้เท่านั้นเลยครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีมังกรครับ รูบี้ช็อค แล้วก็ มีบลัดทอน แล้วก็เล่นอะไรเนี่ย ดาร์คริชวลนะฮะ ตี เกราะเรามี ปลุกเสกไปแล้วฮะ ปลุกเสกไปแล้ว damage อะไร 56 ครับ 56 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ damage ล้วนๆครับ 90 กว่าๆฮะ โอเค มงมาแล้วฮะ มงมาแล้ว อันนี้มาครับ แล้วก็ reroll หยิบมาอีก หยิบมาเพลิน หยิบมาอีก เอาสับปะรดไปอีก สับปะรดมา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มีตะเกียง2อัน คิดว่าไหวไหม ไหวแหละ เอ้ย เดี๋ยวจะว่าไปของที่เราใช้สร้างเกราะเรามีอยู่แล้วนี่ มีอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวผมเอา Glove of Power ออก แล้วชุดเกราะเรามี นี่ มี เห็นไหม มีเกราะ20 หน่วยฮะ 20 หน่วย เราตี 100 กว่า 100 กว่า damage เราเป็น100แล้วเราตีไม่ออกอะ <laughs> ตีไม่ออก ตีไม่ออก กล้วยเราไม่พออ่ะ กล้วยไม่พอ กล้วยไม่พอ เดี๋ยวนะ ผมหาก่อน กล้วยฮะ กล้วย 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 ตะเกียงครับอีกอันหนึ่ง นี่ไง เต็มที่ครับชีวิตฮะ เต็มที่กับชีวิต อันนี้วางไว้นี้ครับ 1 และ 2 ครับ ขายนี้ไปปุ๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ reroll กล้วยอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ กล้วยอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ เอ้ย กล้วยอีกลูกหนึ่ง เอามาแทนไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่วางไว้ตรงนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค นี่ขายไปฮะ โอ้โห ได้พลั่ว พอแล้วครับ ไปกันต่อฮะ มาฝ่ายตรงข้ามเป็นขวานใหญ่ฮะมีชุดเกราะอยู่2ตัวเปิดอมตะได้1ครั้งครับ1ครั้งของเราเปิดก่อนเลยฮะเปิดก่อนปุ๊บเปิด2ดอกติดฮะเราตี ตีตีโอเคปลุกเสกมาแล้วฮะปลุกเสกมาแล้วปลุกเสกมาแล้วเราตี170 174ฮะ damage ล้วนๆครับ damage ล้วนเลยเอาไงดี wave ที่16แล้วฮะ <laughs> อยากหยอด cri อะ <laughs> อยากหยอด cri แล้วครับอ่ะ ในเมื่ออยากได้ cri เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไร ตามังกรนะฮะ ตามังกรอยู่ไหนเนี่ย ตามังกร ตามังกร ตามังอ้าวทีนี้หาไม่อ้าวอยู่นี่ ก็ยังว่าอยู่พอจะหาแล้วมันหาไม่เจอฮะขอตามังกรเฮ้ยตะเกียงอีกอันนึงใส่ได้ไหม มันก็ใส่ได้แหละ นะ <laughs> ใส่ได้ใส่ได้ลีโล ตามมังกรครับ ตามมังกรอันนี้ วางตรงไหนได้บ้าง วางตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนนะหาตามังกรก่อนปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตามังกรอยู่ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ลีโลอีกทีนึง เดี๋ยวนะตังเหลืออะไร30 บาท มาเดี๋ยว warp ไปดู ตอนสุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะ โอเคได้มา2อันครับแต่ได้ตะเกียงเพิ่มขึ้นมานะฮะไปกันต่อครับไฟตรงข้ามฮะ มีเกราะสัก <laughs> มีเกราะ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 ของเราก็มีของเราก็มีเอาตี้เห็นไหมก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆนะฮะเกราะมีมาเพิ่มเรื่อยๆปลุกเสกยังเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูปลุกเสกยังปลุกเสกยังปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะปลุกไปแล้วอ่ะน่าจะปลุกไปแล้ว damage 170กว่าฮะน่าจะปลุกไปแล้วฮะ ไหวปะเนี่ยเราอ่ะ ไหวปะเดี๋ยวผมหยิบของมาก่อนอันนี้พอแล้วมั้งผมว่าพอแล้วอันนี้ขายไปปุ๊บพอ ไม่เคยพอไม่เคยพอฮะลีโลตามมังกรครับเอามาเปลี่ยนเรื่อยๆเอามาเปลี่ยนเรื่อยๆฮะแล้วก็ลีโล ไหนอีก ต้องได้ตามมังกรมาเรื่อยๆ <laughs> นี่ไงได้มาเรื่อยๆฮะลีโล อันไหนอีกอันนี้โหแลกหอกเลยเหรอแลกหอกเลยเหรอแล้วก็ช่องนี้ว่างๆฮะไม่รู้จะวางไว้ทำไมลีโล หมดยังเหลือตัง6 บาท6 บาทลีโล หมดแล้วฮะหมดแล้วตะเกียงนี้พอละตะเกียงผมมี5อันแล้วนะฮะไปกันต่อครับตอนนี้คลีได้3 4 12 12 ครั้งครับ สู้ๆอาวุธ2ตัว อาวุธ2ตัวมีเกราะอยู่100กว่าอ่ะตีตีปึ๊บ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 5 6 7น่าจะปลุกเสกกันแล้วรอบหนึ่ง2รอบฮะ2รอบ ชึบชึบชึบ3รอบเราคลีได้160มันแย่งกันตีฮะ <laughs> มันแย่งกันตีแล้วมันคลีไม่ได้ฮะ เมื่อกี้หยิบตาใบไม้มาสักก็ดีอ่ะใช่ไหม หยิบตาใบไม้มาสักก็ดีฮะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย สับปะรดแลกมังกรเหรอ ไหวเปล่า <laughs> ไม่กล้าเสี่ยง <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงฮะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาก่อนเมื่อกี้ผมเหมือนจะไปซื้อใส่อะไรสักอย่าง3ชิ้นนี้มั้ง อ่ะลีโล หาตามังกรเพิ่มอีกสักอันก็ยังดีนะฮะ ตามังกรนี่ไง มาครบ รีโลปุ๊บได้ฐานด้วยอ่ะขายไปเดี๋ยวนั้นได้โล่ ปุ๊บรีโล อะไรเอ่ยชึบชึบชึบแซ่อันนี้สับปะรด พอรีโลหมดแล้วฮะไปกันต่อครับ wave สุดท้ายแล้วฮะ เอาตามมังกรมาครีนะครับ4 5 1 2 3 4 5 5 3 15 ครีได้15ครั้งครับ ครีที่ฮิตที่15เราเริ่มครีแล้วฮะเปิดอมตะเราครีเล็กครีน้อยอยู่เลย ครีเล็กครีน้อยอยู่เลยแล้วปลุกเสกไม่ทันอ่ะเราครีไป240หน่วยฮะ ครีไปกี่ทีไม่รู้ <laughs> ครีไปกี่ทีไม่รู้คือแบบว่าผมดูแต่ช่องครีอ่ะเดี๋ยวไปตีกับชาวบ้านดูกันฮะว่าเอ้ยไหวหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวกดผิด ไหวหรือเปล่าเราปลุกเสกไปกี่ครั้งนะฮะ ไป พี่โซลี่ครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายมังกรลดความเร็วไปที่ 0.6 ครับเดี๋ยวเรามาเพ่งเลยกันตรงนี้แล้วกัน ว่าเราได้ buff ไปกี่ทีนะฮะตอนนี้เราหุ้ย1วิกว่า1วิกว่าปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปึ๊บ1ครั้ง1ครั้งตรงนี้1ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง2ครั้งได้2ครั้งเดี๋ยวนะคือ300เลยเหรอ หรือว่าผมดูผิด300เลยเหรอ คือตอนนี้ผมดูฝั่งนี้นะไม่ได้ดูฝ่ายตรงข้ามนะฮะต้องขออภัยด้วย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ1ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง เดี๋ยว3ครั้ง3ครั้งครั้งสุดท้ายได้3ครั้งครับเต็มที่แล้วเต็มที่ครับ เนี่ยเพราะว่าอัตราจำนวนการคลีเรามีจำกัดนะฮะคลีไป200เฟรนดี้ไฟมันคลีได้ด้วยเหรอคือแบบนายมาแย่งคลีด้วยเหรอ นี่ถ้าคลีนี่ก็ damage 300กว่าเหมือนกันนะฮะโอเค ไปกันต่อฮะเดี๋ยวเราไปดูกับฝ่ายตรงข้ามกันฝ่ายตรงข้ามเล่นสายน้ำแข็งฮะ สายน้ำแข็งเกราะเขามากกว่าอยู่แล้วนะแล้วเขามีน้ำแข็งด้วยมีน้ำแข็งด้วยเราฮีทมาแซงฮะฮีทเราจะแซงได้หรือเปล่า30 35 40 40 60โอเคฮีทเราแซงฮะฮีทเราแซงเราตี ตีตีหมดคลีแล้วหมดคลี damage ล้วน159ครับ damage ล้วนๆเลยฮะ damage ล้วนๆฝ่ายตรงข้ามอะไร40 40ก็ถือว่าเยอะนะแล้ววางของได้เยอะด้วยแต่มันเปลืองช่องน่าดูเลยฮะ เปลืองช่องน่าดูเลย เน้นไปที่มังกรโจมตีที 1.35 damage 23ครับแต่ดาบ damage 40หน่วยเนี่ยเขาน่าจะวางผิดแหละ ถ้าเป็นผมนะผมจะเชียร์ที่ Frostbite นะฮะ Frostbite เพราะ Frostbite มันตีเร็วกว่าแล้วก็แรงกว่านะฮะตัวมังกรถือว่าโอเคโจมตีได้ด้วยแต่ผมว่าเอาเป็น support ดีกว่านะฮะถ้าสมมุติเราไม่ได้เร่งความเร็วให้กับมันนะ โอเค ไปขออีกครั้งแล้วกันนะฮะฝ่ายตรงข้ามครับเป็นฮีโร่ลองซอนแล้วก็บลัดทอนนะ สาย Poison Ivy ฮะ Poison Ivy เอาเราตีไปก่อนตีไปก่อนเรามีเกราะขึ้นมาเกราะขึ้นมาตีหู312ฮะ แรง แรงฮะสายปลุกเสกครับสายปลุกเสกแส้ไฟฮะส่วนอันนี้ก็เพิ่ม damage <laughs> damage เราแล้วนี่148อ่ะ148ถ้าแรงน่าดูเหมือนกันนะ ไอ้นี่เหมือนกัน Burning Blade Burning Blade นี่ก็ถือว่าช่วยเริ่มเพิ่ม damage นะ อันนี้คือเขาบอกว่าทุกๆ6 hit เขาจะเพิ่ม damage ให้1หน่วยนะครับ6 ฮิตได้1หน่วยนี่โดนไฟไป60แสดงว่าเพิ่ม damage ได้6หน่วยอะ <laughs> ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ